สวัสดีครับ ตอนนี้ปัญหา Facebook โพสเองค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเรา <laughs> ผิดพลาดไปคลิกติดตั้งนะครับ ทีนี้ตอนนี้เป็นกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้แก้ไขนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็คือเข้าไปที่ Facebook ใช้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ จะง่ายกว่า หลังจากนั้นนะครับก็คลิกที่ชื่อเรานะครับ โปรไฟล์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูในส่วนของบันทึกกิจกรรม ถ้าเกิดว่าเครื่องเราติดปัญหาเรื่องนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีโพสต์ที่โพสต์แปลกๆไปที่อื่นเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็ลบนะครับ แก้ไข อันนี้นี่คือเราคลิกถูกใจนะครับ อันไหนที่เราโพสต์ไว้นะครับ เราก็ลบออกให้หมดก่อนนะครับ ในส่วนนี้ ลบออกทันทีนะครับ นี่แล้วก็กดซ่อนไปเลยนะครับ ขั้นต่อไปก็คือตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกที่แอปนะครับ แล้วก็กดแสดงทั้งหมด อันนี้แหละคือตัวปัญหาของเรานะครับ ดูบางแอปที่มันแสดงว่าสาธารณะ ยกเว้นดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นไปเจอต่อนะครับ <laughs> โทษทีอ่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไปเจอแอปที่เป็นสาธารณะอย่างนี้นะครับ หรือแอปที่เราไม่คุ้นเคยมันมาอยู่เราก็ปิดออกไปเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นสาธารณะเราก็ตั้งค่าใหม่ ให้เลือกเป็นเฉพาะฉันนะครับ คือให้แอปนี้ไม่สามารถโพสต์ออกไปได้นะครับ ปัญหาตรงนี้ก็จะหมดไปครับนะครับ โอเค ขอบคุณ